หากเราพูดถึงคังคุไบเมืองไทยก็ต้องเริ่มต้นที่ตรอกเยาวราช 8 หรือตรอกเตาซึ่งถือว่าเป็นตรอกเล็กๆอยู่หลังวัดกันมาตุยารามซึ่งมีความสำคัญในอดีตเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นแหล่งที่ผู้ชายไปเที่ยว ที่เรียกว่าไปเที่ยวผู้หญิง เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นเราเรียกว่านครโสเภณีหรือผู้หญิงงามเมืองเพราะฉะนั้นตรอกนี้ สมัยก่อนจึงเป็นแหล่งทำมาหากินของ ผู้หญิงซึ่งถือว่าโด่งดังมากในสมัยนั้น นี่คือตรอกเต้าในปัจจุบันอาจจะเห็นความคับแคบหรือมองบรรยากาศไม่ออกว่าสมัยก่อนนั้นมีสภาพเป็นมาอย่างไร ตรอกเต้าซึ่งเกี่ยวข้องกับยายแฟงอยู่หลังวัดกันมาตุยารามสามารถจะเดินทะลุจากถนนเยาวราชไปทะลุถนนเจริญกรุงได้อีกฟากหนึ่ง นี่คือบริเวณที่ อยู่ภายในของตรอกเต้าในปัจจุบันก็ยังไม่เห็นสภาพที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ100 ปีก่อนว่า มีผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายที่ไปเที่ยวกันอย่างไรบ้างนี่คือสภาพที่เห็นในปัจจุบันนะครับ อีกฟากหนึ่งของตรอกเต้าถ้าเราเดินทะลุไปเรื่อยๆก็จะไปที่ถนนเจริญกรุง 14 ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นทางสิ้นสุดของตรอกเต้า กลายเป็นร้านขายเบเกอรี่นะครับร้านขายของต่างๆไปแล้ว แล้วก็เช่นเดียวกันก็คือว่าไม่เหลือสภาพที่เคยเกิดขึ้นสมัยที่ยายแฟงแล้วก็ผู้หญิงที่อยู่บริเวณนี้ได้ประกอบอาชีพกันในช่วงนั้นให้เราเห็นอีกแล้วนะครับ จุดนี้ถ้าเราเดินมาเรื่อยๆนะครับมีตรอกเล็กๆทะลุถนนเจริญกรุง มาถึงถนนมังกรนะครับซึ่งเป็นถนนต่อเชื่อมกันมาเรื่อยๆนะครับก็จะมาถึงชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับหรือท่านจะเดินผ่านมาที่ถนนเจ้าคำรบ นะครับซึ่งเป็นส่วนท้ายของ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับยายแฟง ก็คือวัดที่เรากำลังจะพูดถึงคือวัดคณิกาผลนะครับนี่คือด้านหลังของวัดคณิกาผล การสร้างวัดคณิกาผลในปีพ.ศ. 2376 โดยย่าแฟงหรือยายแฟงนะครับพร้อมกับผู้ที่ศรัทธาในพุทธศาสนาถือว่าเป็นความศรัทธาที่ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของหลายๆฝ่ายเนื่องจากว่าการสร้างวัดนั้น ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องรวมจิตรวมใจรวมศรัทธาของผู้คน นั่นแสดงถึงว่ายายแฟงเป็นคนที่มีคนเคารพศรัทธา หรือสามารถ เชื่อมโยงให้กับผู้คนที่ศรัทธาในพุทธศาสนามาร่วมกันสร้างวัดนี้ได้ งั้นวัดนี้เมื่อเริ่มสร้างจึงได้ชื่อว่าวัดใหม่ยายแฟง แต่หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่อเป็นวัดคณิกาผล ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยลูกหลานของยายแฟง ในอุโบสถของวัดคณิกาผลจะมีพระพุทธรูปทองคำประดิษฐานอยู่ และในวิหารก็จะมีหลวงพ่อองค์ดำซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนประดิษฐานอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน นี่คือด้านหน้าของอุโบสถวัดคณิกาผล ซึ่งในวันหยุดและวันสำคัญสำคัญก็จะมีพี่น้องพุทธศาสนิกชนหรือคนที่ศรัทธามาไหว้หลวงพ่อทองคำแล้วก็หลวงพ่อองค์ดำทั้งในอุโบสถและ วิหารของวัดคณิกาผลอยู่เนืองๆ หากเราเข้าไปในอุโบสถวัดคณิกาผลจะเห็นพระพุทธรูปทองคำประดิษฐานอยู่ภายใน ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะครับจะมีพุทธลักษณะที่งดงามน่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง นี่คือบรรยากาศภายในของอุโบสถวัดคณิกาผลนะครับ หากเราไปที่วิหารวัดคณิกาผล ก็จะเห็นหลวงพ่อองค์ดำแล้วก็พระพุทธรูปสำคัญอีกหลายองค์ประดิษฐานอยู่ที่นั่นนะครับ นี่คือบริเวณภายในของวิหารวัดคณิกาผล ให้ทุกท่านได้เห็นสภาพในปัจจุบัน หากเรามาที่ด้านหลังอุโบสถวัดคณิกาผลก็จะเห็น ศาลเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง เราเรียกว่าบ้านย่าแฟงหรืออาคารย่าแฟงสร้างปีพ.ศ. 2523 สำหรับคนที่ยังคิดถึงย่าแฟงและเคารพศรัทธาในย่าแฟงก็จะมากราบไหว้ ขอพรย่าแฟงกันณที่ตรงนี้ เรากลับมาที่วัดกันมาตุยารามอีกครั้งหนึ่ง วัดกันมาตุยารามนี่อยู่คนละซอยกับซอยตรอกเต้า ก็เป็นวัดที่แม่กลีบซึ่งเป็นลูกสาวของย่าแฝงได้สร้างไว้เช่นเดียวกัน นี่คือบริเวณภายในของวัดกันมาตุยาราม ซึ่งครั้งหนึ่งนางกลีบ ซึ่งเป็นลูกสาวของยายแฝงผู้ที่รับกิจการต่อเนื่องมาจากยายแฝงในตรอกเต้า ได้เป็นผู้สร้างวัดนี้ไว้ เช่นเดียวกับที่ยายแฟงเคยสร้างวัดคณิกาผล สิ่งสำคัญที่วัดกันมาตุยารามอีกอย่างหนึ่งก็คือสถูปซึ่งสามารถจะมองเห็นเวลาที่เข้าไปที่วัดกันมาตุยารามแห่งนี้ แม่กลีบลูกสาวของยายแฟงยังสืบต่อกิจการของยายแฟงเรื่อยมา นอกจากได้สร้างวัดแห่งนี้ก็ยังมีการดูแลกิจการต่อเนื่อง อาคารที่เรามองเห็นด้านซ้ายมือก็คืออาคารอนุสรณ์แม่กลีบ ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างวัดกันมาตุยารามแห่งนี้ให้ปรากฏจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ หากเราเข้าไปภายในอาคารแม่กลีบก็จะเห็นรูปปั้นจำลองของแม่กลีบหรือนางกลีบอยู่ภายในให้ ทุกคนที่รำลึกถึงความเป็นมาของตรอกเต้าได้เห็นว่าครั้งหนึ่งตรอกเต้านี้มีความสำคัญ นี่คือวัดสองวัดที่เกิดขึ้นจากฝีมือและความศรัทธาของ ยายแฟงและแม่กลีบซึ่งถือว่าเป็นคังคุไบเมืองไทยซึ่งเกิดขึ้นในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเอง